ที่ มีการทับซ้อนของเขตเกิดขึ้นนะคะ ที่ปรากฏอยู่ทำให้มีปัญหาในเรื่องของโฉนดนะคะ จุดด้อยของปัญหานี้นะคะ จะทำให้ขาดความมั่นใจของผู้ซื้อแน่นอนเลยนะคะทำให้ไม่กล้าตัดสินใจ อาจจะเกิดคดีความในเรื่องของอนาคตได้นะคะ และการโอนกรรมสิทธิ์ที่ที่ดินนะคะ อาจถูกระงับนะคะ เพื่อแก้ปัญหานี้ให้จบเรียบร้อยก่อนนะคะ ราคาที่ดินอาจจะถูกกดให้ต่ำลงก็เป็นไปได้นะคะ ผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อก็จะเสียเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่าย และโอกาสในการปิดการขายด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้เกิดขึ้นระหว่างเจ้าของที่ดินและเจ้าของพื้นที่ข้างเคียงโดยทันทีเลยนะคะ แนวทางแก้ไขค่ะ ในเรื่องของการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ต่างๆเนี่ยก่อนจะขายนะคะ แนะนำให้มีการตรวจสอบโฉนดกับสำนักงานที่ดินว่ามีปัญหาในเรื่องของการทับซ้อนกันหรือไม่นะคะ หรือจะขอรังวัดใหม่โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ได้นะคะ เนื่องจากตอนนี้นะ เขามีเทคโนโลยีใหม่ๆในเรื่องของการนำดาวเทียมเนี่ยเข้ามายิงในเรื่องขอบเขตนะคะ อาจจะต้องรังวัดใหม่เพื่อให้มีความเป็นปัจจุบันนะคะ ส่วนข้อที่สามค่ะ อาจจะบันทึกข้อตกลงกับเพื่อนบ้านนะคะ ในเรื่องของพื้นที่ที่อาจจะทับซ้อนกันเล็กน้อยนะคะ อาจจะทำข้ออ่าตกลงการเพื่อยุติข้อพิพาทและเป็นหลักฐานให้กับผู้ที่จะมาซื้อในอนาคตได้นะคะ ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ ควรจะสื่อสารกับผู้ซื้ออย่างโปร่งใสนะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าได้รับการดำเนินการแก้ไขแล้วเนี่ยพร้อมที่จะยืนยันนะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อได้ค่ะ